อ้าวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มัคคุเทศก์นะครับ แล้วก็ท่านผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวครับ วันนี้นะฮะสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ จะร่วมมือกับประชาคมตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ โดยมีคุณปุ๊นะครับท่านประธานชมรมนะฮะชุมชนตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ วันนี้ได้มา ดูพื้นที่แล้วก็ได้มีการตกลงที่จะให้มัคคุเทศก์นะครับ มาสู้วิกฤตที่นี่นะครับ ชื่องานอะไรนะครับ ที่เราจะใช้
อ๋อเพิ่งตั้ง
เพิ่งตั้งเลยแล้วนะอ้าว
เมื่อกี้เพิ่งตั้งเลย นี่
เทศกาลของกินของใช้ไกด์ไทยสู้ภัยโควิด -19 นะครับ
ของกินของใช้ไทยสู้ภัยโควิด
at ตลาดน้ำตลิ่งชันนะฮะ
น้ำตลิ่งชัน เราเพิ่งตั้ง
เราจะเริ่มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์เพราะว่าเนื่องจากตลาดน้ำเนี่ยมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะเริ่มแต่วันที่ 20 21 เสาร์อาทิตย์ 20 21 ไปต้นไปจนของมีนาคม 2564 จนกระทั่งถึงสิ้นเดือนเมษายน 2564 เหมือนกันนะฮะทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็จะมีการร่วมกันดูทั้งบางครั้งบางอาทิตย์ก็จะมีงานด้วยนะ มีเทศกาลมีดนตรีพิเศษอะไรด้วย ที่นี่เราก็ได้พื้นที่นะฮะที่อยู่ด้านนอกเนี่ยที่อยู่เป็นใกล้กับร้านค้าต่างๆเยอะแยะเลยนะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นความร่วมมือที่ดีนะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นตลาดน้ำที่เก่าแก่นะครับ เรียกว่าอาจจะดั้งเดิมของในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ33 ปีมาแล้วนะ
ตามปี
พี่ปูนะ
ปีสาม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีตัวแทน บูธมัคคุเทศก์นะฮะได้มาช่วยดูสถานที่ด้วยนะฮะเป็นจากไกด์มัคคุเทศก์ภาษาสเปนปากิโตนะฮะปากิโตหรือคุณมนตรีเนี่ยนะไกด์ภาษาสเปนนะวันนี้ก็มาร่วมดูด้วยนะ เราก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะเป็น เรื่องที่ดีนะที่เราจะได้มีความร่วมมือที่หนึ่งนะของตลาดน้ำตลิ่งชัน ซึ่งอนาคตหลังจากที่มีการท่องเที่ยวดีขึ้นแล้ว นักท่องเที่ยวที่เดิมก็มาอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมายิ่งขึ้นนะที่เรามัคคุเทศก์ได้รู้จักที่ในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เราก็จะนำนักท่องเที่ยวต่างๆมีโอกาสก็แนะนำนะเพราะเป็นพื้นที่ของชุมชนที่น่าจะได้รับความสนใจด้วยนะครับ มีอะไรเสริมเพิ่มเติมที่ผู้เชิญครับ
อ๋อสำหรับตลาดน้ำเราตลิ่งชันเราเนี่ยเราเปิดพื้นที่ให้ฟรีนะครับของ สถาน WIROTE
ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อยากให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะตลาดน้ำตลิ่งชันเนี่ยเราพึ่งพาต่างชาติของผมนะฮะนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 70%ที่มาจากถนนข้าวสารนะครับ จากท่าพระอาทิตย์จนถึงสาทร นะครับ เสาร์อาทิตย์
ครับ
เมื่อก่อนนั้นจะมาที่นี่
แต่ต่อไปเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากด้วยนะ
คุณภาพมากขึ้นเพราะจริงๆเรา
เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะได้นักท่องเที่ยวที่เรียกว่าเศรษฐีที่จะมาก่อนเนี่ยนะมากักตัวแล้วก็มาเราก็จะได้มาดูวิถีชีวิต
ใช่ครับ
อันเนี้ยที่เป็นเทรนด์ใหม่ที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาชื่นชม ซึ่งที่นี่นะผมดูแล้วเนี่ยแม้ว่าจะมาเก่าแก่นานมาแล้วก็ตามแต่เป็นตลาดน้ำที่ยังรักษา แล้วก็บรรยากาศต่างๆ ได้ดีมากนะฮะแล้วก็ไม่ได้เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวด้วย ทุกร้านนะฮะมีกฎระเบียบต้องมีราคาติด
ทุกร้าน
ทุกร้านทุกอย่างนะอันนี้ก็สบายใจได้นักเที่ยว
เราสร้างมาตรฐาน
มาตรฐานที่ดี
ฝรั่งกับคนไทยราคาเท่ากันหมด
ครับเท่ากันราคาเท่ากัน
ที่นี่ปลาช่อนเผาถูกที่สุด
ถูกที่สุดเลยนะมันปลาช่อนเผา
ในปลาช่อนเผาตัวละ200 บาท
ตัวละ200 บาทเท่านั้นนะครับแล้วไซส์ใหญ่ด้วยนะ
ไม่ใช่ไซส์เล็กนะ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ครับ
ที่นี่อาหารที่คนไทยถูกปากแล้วเราก็มีพืชพันธุ์ให้ สำหรับเกษตรกรที่มาค้าขายเราอยากให้นักท่องเที่ยวของเรา
ง่ายๆนะครับถ้าจำไม่ได้ว่าตรงไหนเนี่ยตรงสำนักงานเขตตลิ่งชันเลย
ปักหมุดกันได้เลยปัก
นะ ตรงปักหมุดได้เลยตรงนั้นเลยนะฮะเรียกว่าเข้าได้หลายทางเลยนะอันนี้ถ้าเข้าทางนี้ก็ถนนฉิมพลีตรงมา
สน.ตลิ่งชัน
ถ้าเข้าทางโน้นก็อะไรซอยวัดไก่เตี้ย
เข้าวัดเตี้ย แล้วก็จะมาก็มาสายรถเมล์สาย79
นะ รถเมล์สาย79นี่ถึงเลยนะ
ประตูน้ำประตูน้ำ
ฝรั่งฝรั่งเมื่อก่อนนี่มาก็ต่อเดียวถึงเลย
ตอนเดียวถึงเลย18 บาท
28 บาทครับ และที่จอดรถก็เยอะนะ
ที่จอดเยอะ
ในเขตนอกเขตมาเช้าหน่อยนะส่วนใหญ่ก็ใครที่ต้องการอาหารสดอาหารดีที่จะไปทำกินเองเนี่ยมากันตั้งแต่บางทีก็มาตั้ง8 โมงเช้าเลยมันเป็นตลาดสดเลย
8โมง เราเปิด 8 โมงถึง17 นาฬิกา
ถึง 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นเลยนะครับ เนี่ยดูด้วยครับเนี่ยธรรมชาติดูได้เลยนะหลังเนี่ยคือคลองเนี่ยนะจะเห็นว่าสะอาดนะ
เราเที่ยวกันนะแล้วก็
ทางเรือมีไหมทางเรือ
อ๋อทางเรือตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังทำท่าเรือ
ยังทำ
เดี๋ยวจะมีวัดโพธิ์ท่าเตียนกับตลาดน้ำตลิ่งชันครับจะเป็นเส้นทางโดยสารในอนาคตปีนี้ครับปีนี้
ครับแล้วก็ วันเสาร์แรกนะที่เราจะเริ่มงานเนี่ยนะจะมีพิธีเปิดด้วยนะ
เราจะมีกิจกรรมหลากหลาย
อาจจะเรียนเชิญท่านหัวหน้าเขตมาด้วยนะแล้วก็ทางเอกชนเดี๋ยวก็เราอาจจะได้มาร่วมมือกันอีกนะเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญบางท่านอาจจะมาร่วมเปิดงานด้วยนะฮะในที่นี่ครับ